ห่อ
สวัสดีครับลุงครับลุงลุงเป็นวิทยากรลุงชื่ออะไรครับผม
เสกสรร
ลุงเสกสรรนะครับอยู่บ้านปราสาทเบงนะครับ
ครับ
ตำบลกับเชิงอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมลุงครับลุงจะพา อ่าวิธีตอนไผ่ใช่ไหมครับผม
ครับ
ตอนง่ายๆใช่ไหมครับ
ง่าย
ไผ่ไผ่มีกี่ชนิดที่ตอนได้ครับ
มัน
มันก็ตอนได้เกือบทุกชนิด
แต่โดยมากมันมีมีสองชนิดแหละแต่อันนี้เอามาตอนตะไคร่ตรงนี้แหละ
ไผ่สร้างมนต์นี่ก็ตอนได้ใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
ไผ่สร้างมนต์ไผ่ตัวใหม่ไผ่ไผ่ไผ่สร้างมนต์
ไม่ไม่เคยตอนเลย
ไม่เคยตอน
อืมไม่ประสบเหตุการณ์เลยนี่ไม่เคยตอน
อ๋อแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันท่านนะครับเนาะ
ครับอืม
อ๋อถ้าถ้ามันมีรากก็ตอนได้ใช่ไหมครับ
ได้
อันนี้อะไรนี่
ถ้ามันสมมติว่ามันล่าออกมาอย่างนี้เราก็เอา
อ๋อครับ
เอาถุงห่อเลย
อ๋อครับพาไปชมหน่อยครับผม
ใส่ อืม
พาไปดูวิธีนะครับเนาะ
อันนี้มันยังมันยังไม่ออก
อันนี้ทำ ครับผมมันยังไม่ออกราก
อืม
สวนกี่สวนกี่ไร่ครับนี่
ตัวนี้แค่นี้เอง
ครับ
แต่ยาว
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกราก
แต่ นู่นก็มีนู่น สวนทั้งฝั่งนู่นบ้านหลังอยู่หลัง
ถ้าสวนฝั่งนู้นจะยาวเนาะ
อืมยาวมันเป็นที่มันมันเป็นที่นา
สวนสวนสวนฝั่งนี้ยาว อ๋อ
ยี่สิบไร่
นี่ก็ตอนเหมือนกันป่ะสโบนี่ตอนเองป่ะครับ
ตอนหมดแหละ
ตอนตอนเองเลยไม่ได้ซื้อเขาเลย
ตอนเองตอนเองหมดแหละ
อ๋อ ระบบน้ำอย่างดีเลยเนาะ โอ้นี่บอกครับผสมโอพันธุ์อะไรครับนี่ โอ้
มัน มันสีขาว
ตอนเองเลยครับผม
อืม
นะครับพาผมไปชมหน่อยครับลุงเสกสรร
อืม
โอ้ดีเนาะได้มาเจอลุงเนาะ โอ้ลุงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะออกรากมันจะออกแค่ไหนยังไงไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ปลูกแล้วไก่มาเขี่ยกินเนาะไก่เขี่ยครับผมไม่ไม่ถึงว่าเอาฟางแล้วไก่มันเขี่ย
อืม เออเออ ฟางนี่เลยเป็นปุ๋ยดีที่สุดเลย
แต่แต่มันชอบเขี่ยป่ะ
อืมนี่ถ้ามันถ้ามันออก
โอ้ไผ่
ถ้ามันจะออกรากมาเราก็เอาห่อเลยนี่
อ๋อ จะจะ
เออ
ตอน จะตอนไอ้ตรงอุ้มนี่ป่ะครับ
นั่นแหละ ห่อเลย
อ๋อ
ห่อปุ๊บไปนี่เราก็เอาเลื่อยตัดตรงนี้
ตัด ห่อไว้กี่วันนี่
อ่า
ห่อไว้กี่วัน
ไม่ไม่ถึงยี่สิบวันหรอก
ห่อไว้ไม่ถึงยี่สิบวันค่อยเอาเลื่อยตัดตัวนี้ออกบ่
เออเลื่อยเลื่อยตัดนี่มันเออรากมันจะออกมานี่เลย
อ๋อเอาเลื่อยเฉาะออกเลย ตัวนี้ก็ปล่อยไว้เนาะอ๋อ
ปล่อยไว้นี่มันเห็นมันจะออกมานี่
อ๋อถ้ามีออกรากแบบนี้ได้นี่นี่นี่
เออ
ไหนรากมันอยู่ตรงไหน
อืม นี่มันก็ออกเลย
รากมันจะเป็นขนขน
เออมันจะออกมางี้นี่
อย่างเช่น อ๋อถ้าอย่างนี้ได้เลยนี่
เออ
นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่นี่อย่างนี้นี่
เออเออนี่ได้เลยนี่อันนี้ต้องต้องต้องตัดเอาไปแช่น้ำเดี๋ยวมันกินกินขาวๆกันเราก็มามาทำไว้
อ๋ออย่างนี้ได้ โอ้ ถ้าอย่างนี้ต้องตัดแช่น้ำบ่
ครับ
โอ้
ตัดแช่น้ำแล้วก็ จากเราก็ยกดูถ้ามันเป็นเป็นขาวๆเราก็ เอาใส่ถุงห่อเลย ใส่
ใส่
ทำไว้ก่อนให้ใบมันออก
โอ้ ใส่ถุง ใส่ถุงห่อเลยคือใส่ถุงดำบ่
ใส่ถุงดำนั่นแหละ
แล้วก็เอาดินเก็บดำอย่างนี้บ่
ดินแกบน่ะดิน เรานั่นแหละดินที่ ปุ๋ยมาทำปุ๋ย
โอ้ ส่วนมากเขาก็ตอนเหมือนกันบ่ครับ
ปุ๋ยดินดำนะปุ๋ยดินดำ
ส่วนมากเขาก็ตอนส่วนมากเขาตอนเหมือนกันเนาะ
โดยไผ่มันไม่ยากหรอกตอนห่อไว้เลยนี่นี่มันออกมันจะออกเร็ว
โอ้ ห่อมัดยังไงครับพอพอจะอันสาธิตสอนวิธีการห่อมัดหน่อย ไม่ไม่มีเครื่องมือไหม
มันก็มีเครื่องมือก็อยู่โน่น
ลองลองดูไหมครับอ่ะ
อืม
ผมผมผมอยากจะได้เป็นอ๋อคุยมีมีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ในการตอนเครื่องมือ
อันนี้ไม่มีอะไรเรามีแต่มีแต่เชือกมีอะไรมาผูกกันเอง
มีมี มีเชือกเชือกฟาง
เออเชือกฟาง
แล้วก็ขุยมะพร้าวใช่ไหม
แค่นั้นเอง
ขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำนานไหม
แช่น้ำเอ๊ะก็ผสมน้ำก็มามามัดเลยแหละ
ไม่ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่นานบ่ผสมไว้บ่ให้ให้พอให้เปียกนี่นะ
ไม่ไม่แช่นานอืมอืมนี่ถ้า มีเอ็มร้อยใส่เอ็มร้อยจากนิดหนึ่งก็ได้
อ๋อใส่เอ็มร้อยบ่
อืมมันมันมี
ใส่เอ็มร้อยแช่แช่ไว้รากเขาแช่รากบ่
อืม
โอ้ นี่นี่เนาะ
เออนี่นี่ได้แล้วนี่
มันมีรากแบบนี้แต่ว่าต้องแช่น้ำบ่อย่างนี้ต้องตัดออกมาแช่น้ำก่อนบ่
เออ เออต้องตัดเลยนี่ตัดนี่แช่น้ำตัดนี่
ตัดแช่น้ำไว้นานไหมนี่
อืมเดี๋ยวมาดูจากอาทิตย์หนึ่งก็เห็นแล้วมันจะขาวขาว
แช่ไว้อาทิตย์หนึ่งเลยบ่
อืม มันจะ
ผสมผสมเอ็มร้อยด้วยไหมหรือว่าแช่น้ำเปล่าธรรมดาเราเนี่ย
ไม่ต้องแช่เฉยๆเลยดินน้ำเฉยเปล่าๆแต่เป็นเยอะเป็นน้ำประปามันต้องน้ำ
มัด ก็ไม่ยากหรอกมั้งโอ้น้ำสระเรานี่
น้ำสระน้ำฝน
ขุยมะพร้าวก็ไม่ยากหรอกเนาะ
ไม่ยากหรอก
มัด ไม่ไม่ถึงว่าวิธีมัดก็ไม่ยากหรอกเนาะ
มันมันไม่ยากเราก็ห่อห่อแล้ว
ปาดกลาง
เออปาดผ่ากลางแล้วก็หุ้มเลย
ๆแล้วก็เอาเชือกมัด
แล้วก็เชือกมัดเลย
แค่นั้นเองง่ายๆครับผมเหมือนเหมือนที่ตอนอย่างอื่นเลยเนาะ
แค่นั้นเองอืม ไม่มือเออทำถ้าเราเราตอนมะม่วงมาอะไรมันยังไงมันต้องผูกผูกสองที่เนาะ
เหมือนที่ตอนอย่างอื่นทั่วไป ใช่
อันนี้ผูกที่เดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อไผ่นี่ปลูกที่เดียวบ่
ผูกที่เดียวก็ได้
ได้บ่
ได้ก็เอาไอ้ถุงใหญ่มันก็ห่อนี่เอาปากมันขึ้นบน
อ๋อ
เอาที่ผาให้มันขึ้นบน
แล้วก็ป่าอ๋อ
ถ้าเราตอนมะม่วงอะไรเราเอาปากลงล่าง
ครับ อ๋อ
มันมันต้องให้ขึ้นบนเดี๋ยวมันถูกน้ำอะไรมันจะมันมันเสียพวกมะม่วงอะไร
อ๋อแต่นี้เอาแต่ตัวนี้เอาขึ้นบนบ่
พวกมะนาวอะไร เออเนี่ยเอาหงายขึ้นบน
อ๋อเป็นอย่างนั้นบ่
ไม้ไผ่มันชอบน้ำอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนั้นฝนตกมาใส่อย่างนั้นบ่
มันใส่ฝนตกมันขึ้นเร็วแต่ไม้ไผ่นี้
อ๋อ
อันนี้ไม้ไผ่อาทิตย์หนึ่งมันก็ออกมาเห็นแล้วนี่
ไม่ยากเนาะ
อืมมันมันไม่เหมือนพวกมะม่วงมาอะไร
ไผ่ไม่ยากเนาะไผ่
มัน อืมมะม่วงมันจะมันจะนานมัน
อืม
มันเป็นเดือน
ครับครับผมเป็นเดือนโอ้มะม่วงนี่เป็นเดือนเลยบ่อันนี้สิบห้าวันก็ออกแล้วนี่
อืม เป็นเดือนนี้ยังเออยังพวกนี้ส้มเขียวหวานนี้จะออกเร็ว
อ๋อครับครับครับ อยู่นู้นก็ไม่มีนะช่วงนี้แห้งแล้งเนาะช่วงนี้
อืมอันนี้มีแต่ทำเองยังเองหมดเลย
ครับผมเอาแค่นี้ก็พอรู้นะครับเนาะง่ายๆ
อืม ได้
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากหรอก
เอาไม่ยากไผ่ไม่ยาก
แต่เอายุ่ยข้าวใส่ก็ใส่มัดปากใส่น้ำแล้วก็มัดปากแล้วก็มาห่อเลย
ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อน้ำยาเร่งรากบ่ใส่แต่เอ็มร้อยบ่
ไม่ไม่ต้องใส่เอ็มร้อยก็ได้ถ้ามีไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ ไม่ไม่จำเป็นต้องน้ำยาเร่งรากบ่
ไม่มีมอยไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ็มร้อยนี่เอาชุบเอาเอาเอายังไงครับเอ็มร้อยนี่
โอ้ยเราก็ผสมกับยุ่ยมะพร้าวนั่นแหละ
เอาเอาผสมกับอะไร อ๋อผสมกันเลยบ่เทใส่เลยบ่ครับ
อืมก็เทใส่น้ำเนาะเอาน้ำใส่แล้วก็เท เอ็มร้อยใส่กับยุ่ย
อ๋อผสมนิดเดียวอ๋อแล้วก็ให้พอ
ไอ้มะพร้าว ให้มันมันให้พอพอพอเหมาะพอควรนั่นแหละ
แล้วก็เอาเทใส่แล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกมัดปากเอาถุงยางเนาะมัดมัดพลาสติกอ่ะมัดถุง
เออ มันปาก
มัด มัดเชือกฟางอ่ะนะ
ปาก เออปาก ผ่าตรงกลางมาหุ้มมาหุ้มนี่ก็มัดอยู่ทั้งมัดอยู่ทั้งนี้มัดกลางๆทั้งนี้
อ๋อ ผมนึกว่ามัดสองอันเหมือนเหมือนมะม่วงอะไรไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ อันนี้มันล่างมันจะออกเร็ว
อ๋อ
พวกไม้ไผ่นี่
อ๋อมัดมัดอันเดียวมัดแต่ด้านบนอยู่
อืม ก็แล้วแต่จะมัดสองก็ได้มัดอะไรจะอย่าให้ตรงอย่าให้มันถูกตรงเราตัด
อ๋อแล้วแต่เรา จะให้ถูกตรงที่เราตัดนี่
เออ
อ๋อง่ายๆเนาะงั้น
มันง่าย มันออกเร็วอันนี้พวกไม้ไผ่
หมอเคยเคยตอนเลื่อยอยู่เนาะครับเนาะ
ตอนนี้หัวกี้กับตอนมันอ่าตอนมันเอาให้เขาสามทีต้น
ต้นเท่าไหร่นั่น
โอ้ยเลยเขาให้สามต้นสามร้อยสองร้อยก็ดี
แล้วแต่เขาแล้วแต่แล้วแต่เขาจะให้ป่ะ
อืม
ต้นละสามร้อยก็มีอะไรก็ร้อยสามร้อยก็มี
อืม ไม่สองสามต้นร้อยหนึ่งก็
อ๋อสองสามต้นร้อยป่ะครับ
อืม
ครับผมครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่นี้แหละเนาะครับเนาะ
อืม ครับ
ครับผม
ถ้าอาพงนี่ต้มเจียวหวานอย่างนี้เรามันก็แพงอย่างนี้
ครับ ครับครับ แพงไหมต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นละร้อยแล้วนี่ถ้าตอน
อ๋อครับผม
โห
ตอนตอนนี้เฉยบอกหรือว่าตอนลงถุงดำด้วย
ใส่ถุงดำนั่น
อ๋อใส่ถุงดำให้เรียบร้อยเลยป่ะ
อืม
อ๋อ
ก็ตอนเสร็จแล้วก็มาทำไว้เป็นเดือนแล้วพอไปปลูกเนาะ
อ๋อเพราะว่ากว่าจะได้กว่าจะตอนได้เนาะ
อืมเออยังส้มโอแล้วก็ตอน
แล้วไอ้ไอ้อันนั้นที่ไอ้พวกอะไรนั่นจะเอาไปเอามาขายหรือยังไงน่ะ
นะ
ในในในเรือนพ่อชำไหม เนี่ยที่อยู่ในเรือนพ่อชำเนี่ยเอาไปขายป่ะ
ไม่ไม่นะ
ไม่ไอ้เพาะไอ้ไว้ต้นกล้าต้นอะไรน่ะ
โอ้ต้นกล้าเพราะเดี๋ยวเขามีคนเขามาต้องการเขาก็มาซื้อ
ไปขาย อ๋อเขา ถึงเวลาเขาก็มาเอาเนาะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวยัง
ทำไว้ไป
แรงอยู่อ๋อ
อย่างส้มโอส้มไรเราก็ทำไว้เป็นเราขายต้นละร้อยเนาะ
ดูเนาะครับเนาะที่
พอแต่พอ
ที่ถมสูงกลัวน้ำท่วมป่ะครับ
อืมอืม เปิดเออเปิดนะ
อ๋อเปิดได้ไงเปิดได้ง่ายนี่ป่ะ
อืมเปิดข้างล่างด้วย
โอ้ทำดีเนาะแบบนี้เนาะ
อืม
ผมไม่กลัวเขามาขโมยป่ะ
<laughs> บอก
นี่อะไรเนี่ยพ่ออะไรเนี่ย
จะทำกลัวไก่มันจะเข้าไปกิน
นี่นี่พ่ออะไรเนี่ย
อันนี้เพราะต้นตะเดา
โอ้สะเดาดำบ่
กับไปต้นไหนนั่นต้น
สะเดาดำบ่ครับ
ไม้ตะเดากินยอดเราเนี่ยอืม
สะเดาบ้านเรานี่นะ พ่อใส่
แล้วก็
อ๋อ
อันนั้นก็
อันนี้ฮอลแลนด์บ่
เออใช่ฮอลแลนด์
โอ้ฮอลแลนด์บ่ครับนี่
เออ
โอ้ โอ้ถ้ามาถ้าตามฟันส้มตำนี่ก็ต่างหากบ่
ส้มตำกับฮอลแลนด์อยู่อยู่ติดด้วยกันแหละนี่
ในฮอลแลนด์ตัวไหน
ไม่รู้ว่าตัวไหนเลยมันมันมันปะกันไปเลยแหละ
มันมันปนกันเลยบ่โอ้
อืม นี่อย่างส้มโอกับเรากับตอนอย่างนี้แหละเรามาตำเดี๋ยวมันขึ้น
อันนี้อะไรนี่
อันนี้ไอ้นั่นน่ะไม่บักข่าไม่เบงอ่ะ
โอ้พ่ออย่างนี้บ่ครับ
อืมเพราะอย่างนี้ไปปลูกที่นา
โอ้ปลูกไว้ที่นา น้อยนาทุ่งเท่าไหร่ครับ
มันปลูกเอง
โอ้ทำให้
ทำเองปลูกเองเนี่ย
ทำให้ปลูกเองนี่บ่
อืม
ดูครับผมโอ้ถูกยอดเลย ผักสาบเท่านั้นเนาะ
อืม
เครือผักสาบ ผักสาบนั่นก็ปลูกเองเหมือนกัน
ปลูกเอง
จะเอาไปปลูกเองมันขึ้นแล้วนั่น
ลูกไอ้ลูกหลานเขามาเขาเห็นเขาเอาไปปลูกด้วย
อ๋อเขาอยากได้ป่ะ
อะไรก็ให้เขาไป
อันนี้อะไรนี่ครับ ยางนาเนาะ
ยางนา มันมันตายโอ้ยปลูกปีที่แล้วมันไปตั้งสองสามร้อยต้น
ปลูกไม่ทันเนาะ
อืมมันแรงมันน้ำมัน
อืมมันแรงป่ะครับ
อืมมันมันตาย
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับมะม่วงก็ทั่วไปมะม่วงบ้านเราเนาะ
ครับ มะม่วงบ้านเราแหละ
โอ้ผมก็ได้รู้วิธีเนาะรู้วิธีตอนเนาะ
มะม่วงกินเม็ดแล้วก็ อืม
ก็ไม่ง่ายเนาะไม่ยากเนาะครับตอนมะไผ่นี่
ไม่ยากหรอก
ง่ายสุดแล้วคือตอนไผ่เนาะ
เออไผ่แต่ตอนมะม่วงอะ
ถ้าตอนถ้าตอนพวกไม้ยืนต้นอย่างอื่นนี่จะยากเนาะ
มะม่วงต้องปาดไว้ทิ้งไว้สักครึ่งวัน
โอ้แต่นี่ไม่ต้องอะไรเลยเนาะทำเลยได้เลย
อืมทำเลย
ผมมะม่วงต้องปาดทิ้งไว้ครึ่งวันเลยบ่
เออปาดทิ้งไว้ให้มันแห้งมันเป็นยาง
เป็นอย่างนั้นบ่
ถ้าเราไปปาดไปห่อเลยมันไม่ติด
แล้วแล้วไอ้นั่นน่ะถ้าเราเราก็ทำตรงที่มันมีตาบ่
ไหม
ไอ้พวก ไอ้พวกไอ้ นักไอ้ยักษ์ไหมพวกไอ้ว่ายักษ์พวกมะม่วงนี่ต้องต้องหาเลือกตรงที่มันมีตาใช่ไหม
ไม่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวไปดูก็ได้
ตรงตรง ตรงอ๋ออ๋อ
ที่ตอนหน่อยนี่ยังเขาเรียกอะไรครับ
นี่ มะม่วงอีทีบ่
แอปเปิลอะไร
อีทีบ่มะม่วงโอ้มะม่วงแอปเปิลมีเหมือนกันโอ้บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง
เขามาเอาเยอะแยะ
สุดยอดเลยบ้านหลังใหญ่มากนะครับเนาะ <laughs> หมากัดไหมเนี่ย
ไม่กระดอกเข้ามา
โอ้ครับอยู่แบบพอเพียงครับผม โอ้นี่อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยบัก
ไอ้
มะนาวฝรั่งบ่
อะไรเขาเรียกไอ้
โอ้
เกี่ยวฝรั่งไงโบราณโบราณโบราณนะ
โอ้ครับผมบ้านนี่หมดกี่แสนกี่ล้านนี่ <laughs> หมดเท่าไหร่หมดเยอะเลยครับนี่
โอ้ยหมดเป็นล้านกว่าแล้วยังไม่เสร็จ
โอ้บ้านไม้บ่บ้านไม้ครึ่งปูนบ่หรือว่าบ้านไม้อย่างเดียว
ไม่ชั้นบน
โอ้เสาไม้แดงเนาะนี่เนาะ กว้างใหญ่เนาะที่จอดรถก็กว้างขวางครับ โอ้หมดเป็นล้านเลยครับ
ตอน มัน
เพราะว่าบ้านอยู่แล้ว
ตอนให้เขายังไม่ถึงเดือน
โอ้สวยมากเลยครับผมบ้านยกพื้นสูงครับ
อืมตอนอย่างนี้แหละ
โอ้ นี่บ่
ต้องทิ้งไว้ครึ่งวัน
โอ้นี่เอาไว้ลงล่างนี่บ่
อืม
โอ้นี่ครับโอ้ต้องต้องลงล่างเนาะพวกนี้เนาะ
อืม
ทิ้งไว้ครึ่งวันเลยต้องขูดขูดรากทิ้งไว้ครึ่งวันน่ะนะ
อืมครึ่งวัน เออต้องเอาไอ้ที่มันมีครึ่งไอ้ขึ้นบนเอาที่ขาตอนข้างล่าง
โอ้ ปาดไว้ทำไมมัดได้สวยเนาะมัดได้สวยเนาะโอ้มัดได้สวยมากเลยครับผม มัดได้สวยครับผมผมมัดไม่สวยเท่านี้เลยครับ
หมด
อันคุยมะพร้าวก็หาซื้อทั่วไปเนาะ
อืม
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเนาะ
เนื้อแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอร่อยดีนะนี่หวานดีด้วย
ห่อเดียวก็ได้ อันนี้ก็พันแอปเปิ้ลกัน
อืม
โอ้ครับผมนี่นี่นี่อันนี้ตอนแต่มะม่วงอย่างเดียวบ่
มะม่วงมะนาวมะสมโอตอนหมดแหละ
โอ้ครับครับ โอ้
นี่จะตอนตัวเองก็ไป
ล่องล่องนี้ไม่มีปลาไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ก็ปลากับปลาสะนู้นภาษาตัวเอง
โอ้ โอ้ ดูครับผมโอ้อ่าเล็กๆไม่ได้เล็กๆเนาะหลังใหญ่นะนี่เลย
ไหน
หลังใหญ่อยู่ ทำหลังใหญ่ดี ไอ้ระเบียงก็ใหญ่เนาะ
เรื่องนี้บ้านอยู่บ้าน บ้านต้นแท้อยู่ข้างในหรือบ้าน
อ๋อนี่ออกมาอยู่ข้างนอกอันนี้บ้านสวนนี่
บ้านสวน
ออกมาอยู่ข้างนอกชอบอยู่ข้างนอก
ก็อยู่นาที่ที่นามันยี่สิบไร่นี่
อ๋ออ๋อเอาตรงนี้เป็นพื้นนายาวไปนู่นเลยโอ้
ก็ยาวถึงนู่นถึงวัสดุก่อสร้างกันนู่น
โห ไม่ใช่น้อยเลย ยี่สิบไร่ไม่ใช่เยอะเลย อ๋ออันนี้แต่ก่อนเป็นเป็นที่นาก็เลยมาอยู่นี่เลยนี่
เออแต่ก่อนที่
ทุกวันนี้เป็นบ้านหมดแล้ว
แต่ก่อนอยู่ที่บ้านอยู่ข้างในนู่น
ทุกวันนี้เป็นบ้านหมดแล้วเนาะตอนนี้
อืมเป็นบ้านหมด
แล้วพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยเนาะตรงนี้ โอ้หลังคาสันไทยอย่างดีเลยครับผมดูบ้านดูสวนไป
อย่างนี้ก็ตอนได้หมดเลยในพวกนี้ตอนห่อเลยแกะแกะก็ตอนตอนง่าย
ไหน
มันมันตอนยากมีแต่มะม่วงนั่นแหละ
เชะชะอมนี่ก็ตอนได้บ่
ได้
ทิ้งไว้ไหม ต้อง
มันมันออกเร็วเหมือนกับมะนาว
ต้องทิ้งไว้ไหมไม่ถึงว่าพวก
ไม่ ปาดห่อเลย
ยกเว้นมะม่วงยกเว้นมะม่วงนี่ทิ้งทิ้งไว้ครึ่งวัน
ทิ้งไว้เออมันเป็นยางพวกไม่มียางต้องทิ้งไว้ ไม่
อ๋อไอ้นั้นไอ้นั้นไม่มียางครับไอ้ไอ้ลูกว่าไม่มียางเนาะ
เออนั่นน่ะไม่
ไม่ต้องอันนี้ทำเลย
ไม่ไม่ต้องให้ทำเลย
ถ้ามะม่วงนี้ทิ้งไว้เลย
ทิ้งไว้เลย
ไอ้ขนาดนี้แบบนี้ต้นนี้ตอนได้ยังนี่
ได้หมดแหละ
อ๋อตอนได้แล้วถ้ามีกิ่งมีอะไรตอนได้แล้วเนาะ
อืมกิ่งอ่ะนี่กิ่งเดออกมานี่ตอนได้ทั้งนั้นเลย
ได้ปลูกพันธุ์แดงจักรพรรดิไหมนี่ แดงจักรพรรดิได้ตอนได้ปลูกไหม แดงจักรพรรดิได้ปลูกไม่ได้ปลูกเนาะ
นะ ไม่ได้ปลูก
อืมครับผมพอพอได้รู้วิธีเนาะครับ
อืม
ครับผมครับ โอ้ได้อยู่ดูสวนดูบ้านไปนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับเนาะ
ครับ